สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า อยู่กับ Toyota Vigo สองจุดเจ็ด เบนซิน ราคา สามพัน ผ่อนเดือนละเท่าไหร่รู้ป่ะ สี สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ไม่รวมประกันชีวิตนะ ฟังให้ดี ผ่อนเดือนละ สองพันเก้าร้อย บาท เท่ากับรถอะไร ใช้ความพิจารณาคิดเอาเอง ผ่อนคันนี้ Toyota Vigo ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ผ่อน สองพันเก้าร้อย บาท เฉพาะตัวรถไม่เกี่ยวประกันชีวิต ตัวรถผมขายรถ เข้าใจไหมฮะ ส่วนประกันนะไฟแนนซ์ขายนะฮะ ขอให้เข้าใจด้วย ตัวนี้เนี่ยกดเป็นค่างวดแล้ว <coughs> หก ปีจะตกประมาณ <coughs> ไม่ประมาณนะ สองพันเก้าร้อย บาทเลย สองพันเก้าร้อย บาท เพราะว่าเราทำราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่เราจะทำราคานี้ได้ก็คือรถเราซื้อมาแบบไหนเราก็ขายแบบนั้นเลย แบบไหนก็คือจะเป็นรอย เราทำไม่ได้ ถ้าทำปุ๊บแม่ง สองหมื่นห้าพัน บวกเข้าไปทันทีเลย จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จะบวกขึ้นไปเกือบ สามหมื่น เลย เพราะว่าต้องทำสีเก็บนู่นเก็บนี่ กลายเป็นแสนแปดแสนเก้าลูกค้าผ่อน สี่พัน กว่าเลยทีเนี้ยนะฮะ เอา สองพันเก้าร้อย ไป คันหน้าเดิม คันนี้เดิมมาก รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะ ฟังชัดๆ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เพจเดิม คันหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิม คันนี้ไม่มีชน คันนี้มีชนมาเอาที่ผมล้านหนึ่งนะฮะ คันนี้ไม่มีชนนี่ mark เดิมหมด mark เดิมหมด mark เดิมหมด น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับนะฮะ ท่านผู้ชม ไม่ขยับ คันหน้าเดิมหมด คันหน้าเดิมหมดนะฮะ คันหน้าเดิมหมด เครื่องเครื่องดี เบนซิน ผ่อนเดือน สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเดือน สองพันเก้าร้อย บาท นะฮะ ผ่อนเดือน สองพันเก้าร้อย บาท นะเกร็งๆ ฝาโปร่งแม่งบางๆ ฝาโปร่งบางๆ นะครับ สองพันเก้าร้อย บาท หลังคาแถมให้ ขนของขน ขนของหากินได้เลย สองพันเก้าร้อย บาท ไปถ้าซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แอร์เย็นเจี๊ยบ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดให้นะฮะ ล้างไม่ทัน ล้างไม่ทัน วันนี้ขายไปกี่คันรู้ป่ะ ห้าคัน <coughs> ก็ตามดูใน เอ่อ โซเชียลต่างๆนะครับ Facebook TikTok อะไรต่างๆนะฮะ ลงไว้หมดแล้ว ว่าวันนี้จองทั้งหมด ห้า คัน จริงๆ แล้วจะ หก คันด้วยซ้ำ ขายถูกอย่างนี้ไม่จองได้ไง สองพันเก้าร้อย ตายห่า เกิดมาไม่เคยเจอ ใครไม่มีรถ สองพันเก้าร้อย เอาไงอ่ะ แต่บอกเลยเลยว่ารถเราซื้อมาแบบไหนขายแบบนั้นเลย เพราะว่าทำปุ๊บจะเพิ่มทุนนะฮะ จะมีรอยนิดหน่อย แต่เดิม รถคันนี้ไม่เคยทำสีตั้งแต่ป้ายแดงน่าบอกงี้เลยก็ได้ คันนี้ไม่เคยพ่นสีแม้แต่ชิ้นเดียวตั้งแต่ป้ายแดงก็หายากแล้ว แล้วเราก็ปล่อยอย่างนี้เลย ปล่อยอย่างนี้เลยนะฮะ ปล่อยอย่างนี้เลย แม็กไลเนอร์ตามสภาพเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเราเก็บงานกิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลย ลูกค้าจะต้องเจอยอดประมาณแสนแปดแสนเก้าก็จะผ่อน สี่พัน กว่า อย่าครับ เอา สองพันเก้าร้อย ไปแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ คัสซีเดิมๆ แห้งๆ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ยางไม่เละผ่อน สองพันเก้าร้อย นะฮะ การดูแลรักษาดีไม่ดียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ผมบอกว่าเจ้าของดีมาก เจ้าของใส่ใจดีมากนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้พอผ่อน สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะภายลงภายในเบาะหนังนะครับเดี๋ยวต้องคลีนทำความสะอาดให้นะฮะมีรอยเหงื่อใครนิดหน่อยการทำงานนะฮะรถหากินนะครับแต่แอร์เย็นเจี๊ยบ vigo นี่รถเย็นเจี๊ยบมากมายรถเย็นมากแอร์เย็นมากนะฮะยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถมือเดียวป้ายแดง สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ก็ใครช้าก็อดนะฮะจะให้ผ่อนถูกจะให้ขายถูกกว่านี้ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินข้าวผอมก็ผอมขาก็เล็ก นะฮะ ขาก็แหนบขาก็เล็กขาก็ตะเกียบ นะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือน สองพันเก้าร้อย บาทหงายท้องเลยมันจะมีได้ไงวะ vigo ปีสองพันสิบเอ็ดขาย สองพัน สองพันเก้าร้อย บาท โอ้โหหลังโครงหลังคาพร้อมใช้งานแอร์เย็นเครื่องดีรับประกันเครื่องเกียร์สามสิบวันนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์สามสิบวันก็ใครที่จะซ่อมรถต่างจังหวัดหรืออะไรนะฮะถ้าผมรับประกันนะกรุณาถามช่างว่าช่างมันไม่ต่อยหน้าหรอกพี่ครับผมเอารถมาเช็คครับซ่อมเท่าไหร่ตีราคาให้ก่อนซ่อมนะครับไม่ใช่แบบว่าพี่ครับผมเอารถมาซ่อมครับไดสตาร์ทเสีย วันนี้เจอเคสหนึ่งซ่อมไดสตาร์ท สามพันห้าร้อย เอ้ยกูไม่รู้ว่า เอ้ยแถวบ้านหญ้าเยอะหรืออะไร เฮ้ย ไม่ถามราคาก่อนซ่อมนะฮะผมส่งใน Lazada ไปทั้งลูกเลยพันเจ็ดแม่งบอกพี่น้ำมัน Lazada พี่ลองเช็คสูตรดูสิว่าลูกเท่าไหร่ไอ้แม่เย็ดรถมือสองมึงให้กูเช็คสูตรไดสตาร์ทโอ้ผมก็ปวดหัวกับมันไม่กล้าไม่อยากพูดเลยผมบอกว่าช่วยจ่าย สองพัน แล้วกันรบกวนนะฮะจำไว้เลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจำใส่กระหม่อมไว้เลยถามราคาก่อนซ่อมครับทุกอย่างมันถามได้หมดนะฮะว่าเฮ้ยพี่จะซ่อมนี้เท่าไหร่นะฮะเรารับประกันสินค้าครับจ่ายจริงขอบคุณครับสวัสดีครับ